สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาแล้วเนาะ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ แต่ครั้งนี้ก็จะกลับมาก็จะพยายามทำคลิปให้ได้เยอะๆแล้วกันเนาะ โอเค คลิปนี้นะครับก็กลับมา ตามคำเรียกร้องหรือเปล่า ก็คือจะมารีวิวเซิร์ฟจีนอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ไปหาทางเข้าจนได้นะ ก็มีคลิปจากน้องคนนึงนะครับ ที่เขาทำมาให้ดูนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการเข้าเซิร์ฟจีนก็ลองไปดูคลิปของน้องคนนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อน้องเขาละกันนะ ชื่อเอ่อช่องน้องเขานะครับ เดี๋ยวก็จะแปะไว้นะ ผมจำชื่อไม่ได้ มันเป็นภาษาอะไรสักอย่างเนี่ย U W U อะไรสักอย่างเนี่ยโอเค มา เดี๋ยวผมจะเข้าเลยแล้วกันนะครับ อันนี้คือยืนยัน ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าเกมได้ปกติทุกอย่างนะครับ สามารถเล่นได้เลยเนาะ ไม่มีเวลาจำกัดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ดจุดเก้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเซิร์ฟจีนในเวอร์ชันนี้จะมีอะไรบ้างนะ นี่เลยเข้ามาแล้วนะครับ นี่ ก็ดูหน้าต่าง ยู ไอ มันก็ดูแบบ ไม่เหมือนเซิร์ฟไทยเนาะ <laughs> ก็แง่แหละคนละเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ เซิร์ฟจีนจะเป็นเซิร์ฟที่แยกออกมาต่างหากนะ ไม่ได้รวมกับเซิร์ฟนานาชาติหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับ โอเค มา เอ่อ หมุนติ้วๆเลย ไม่ได้ต่างกันเลยนะกับเซิร์ฟไทยนะครับ หมุนเหมือนกันเลยนะ <laughs> แต่ก็ยังกดได้นะครับ ถึงจะหมุนแต่ก็กดได้เนาะ โอเค มา เรามาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้าง ทุกอย่างจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับ ก็ ผมหาที่เปลี่ยนภาษาไม่ได้นะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เอาไปแปลแล้วเนาะ ตรงนี้มันเป็นเข้าเว็บไซต์นะครับ ปกติถ้าเข้าตั้งค่าที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเนาะ มันก็จะมีปุ่มที่สามารถเปลี่ยนภาษาได้แถวๆนี้แหละนะ แต่เซิร์ฟจีนมันไม่มีนะครับ มันก็มีแค่เนี้ย เนี่ยเข้าเว็บไซต์ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น logout นะครับ ออกจากระบบนั่นเองเนาะ เอ่อ มีตั้งค่านะครับ ตั้งค่า ยู ไอ ตัวนี้ผมจำได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็น ยู ไอ นะ ซึ่ง ยู ไอ ก็จะเหมือนกับเซิร์ฟไทยแต่ก่อนนะ มันจะเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ เปลี่ยนสีได้เนาะ มันจะเป็นสีเหลือง สีชมพู สีฟ้า สีเขียวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีสีอะไรบ้างนะ อันนี้น่าจะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่เห็นไหม โอเค ก็จะมีระบบกล่องของขวัญนะครับ เหมือนเดิมเลย โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวลองแปลดูหน่อยนะ ก็จะแปลแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ๋อ อันนี้เป็น เอ่อ เข้าสู่ระบบรายวันนะ เหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ ก็จะล็อกอินรายวันนะครับ เหมือนกันเลย อันที่สอง อันนี้คือเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยน เอ่อ แลกเปลี่ยนเหรอ อ่ะ ก็เป็นกิจกรรมของเขานะครับ กิจกรรมแลกเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเป็นเช็คชื่อเหมือนกันนะครับ เช็คชื่อรายวันเนาะ อันนี้คือจุดที่เอาไว้ใส่โค้ดนะครับ โค้ดเวลาเรามีไอเทมโค้ดอย่างเงี้ย เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือของขวัญวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ โอ้ เขาก็แจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือเป็นของขวัญนะครับ แลกเปลี่ยน อันนี้ชิ้นส่วนนะ อืม เหมือนจะเป็นแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย ชิ้นส่วนอะไรเอ่ย มันเขียนว่าบล็อกหญ้าขนาดเล็กนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ ก็มีแพ็คของขวัญ อ่ะ กิจกรรมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ดูแบบคร่าวๆนะครับ อ่า สวนนะ อะไรอ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่เนาะ เขาก็จะสอนเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ เปิดผลไม้นะครับ นี่ผลไม้ทองเนาะ ก็จะได้ของ โอเค ประมาณนี้ อุ้ย เดี๋ยวเจออะไรแปลกตาหน่อยนึง การ์ดเหรอ อันนี้คือการ์ดอะไรเอ่ย คูปองกิจกรรมนะครับ สามารถใช้ในเครื่องรูดบัตรได้นะครับ และตั๋วงานแต่ละใบสามารถออกได้หนึ่งครั้งนะ นี่ให้พลังงานดอกไม้ไฟเหรอ คูปอง โอเค เป็นเหมือนคูปองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือใบสีม่วงนี่คืออะไรเอ่ย อ่ะ คูปองอันนี้เหรอ โอ้ ไม่มีนะ ผมไม่มี <laughs> ศูนย์ ศูนย์หมดเลย ยกเว้นถั่วนะครับ มีสองร้อย โอเค มีอะไรอีก อันนี้คือขอรีวิวแบบ เอ่อ นอกเกมก่อนแล้วกันเนาะ รีวิวกิจกรรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวรีวิวในเกมเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ รีวิวแบบของไอเทมที่อัปเดตเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูพร้อมกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ แต่นี้ดูอย่างอื่นไปก่อนเนาะ ดูกิจกรรมของเขานะครับ มีอะไรบ้าง เอ่อ อันนี้คือคำเชิญงานเลี้ยงวันเกิดนะครับ ผมเรียกปีเกิด อ๋อ โอเค มันก็จะอะไรเอ่ย <laughs> ไม่เขียนว่าคำเชิญงานเลี้ยงวันเกิดนะ อันนี้รูปตัว เอ็ม การ์ดอะไรเอ่ย เป็นเหมือนการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนสมาชิกอะไรหนึ่งอย่าง <laughs> clan เหรอ ระบบ clan ระบบปาร์ตี้เหรอ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ อันนี้คล้ายๆของไทยเนาะ สิทธิพิเศษสำหรับมือใหม่นะครับ ตัวนี้เนาะ เป็นของแจกของผู้เล่นมือใหม่ รูปมงกุฎ โอเค โอ้เสียงดังเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูร้านค้ากันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะขอดูส่วนพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ คลิกเข้าไปก็จะเป็นเด้งเว็บไซต์ขึ้นมาเนาะ อุอุอุ อ่านอีก อันนี้คือ ประกวดอีโมจินะครับ ประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อันนี้อ่าโอเค กดเข้าไปก็จะเป็นเว็บเด้งนะครับ ไม่ดูเนาะ ถ้าเป็นเว็บเด้งนะครับ ก็จะไม่เข้าไปดูนะ เดี๋ยวดูร้านค้ากันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี skin อะไรเข้ามา โอ้โห เยอะแยะมากมายนะ อันนี้คือ skin อะไรเอ่ย หยินเสี่ยวหมินนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่มันแปลมาอย่างนี้นะครับ หยินเสี่ยวหมิน โห มีดนตรีด้วย <laughs> ราคา สองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญมินินะครับ ก็ดูเอ่อ ของอัปเดตเข้ามา เล็กๆน้อยๆนะครับ อุ๊ย อะไรเอ่ย ตัวนี้ โห อลังการ ตัวละ สองร้อยเก้าสิบแปด เหมือนกัน ชื่อว่า หยานหลงเซียนะครับ อ่า ก็อ่านตามที่เขาแปลเนาะ อ่า มีชุดอะไรบ้างนะ ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอกด โอ้ย เสียงดังมากเลยอะ <laughs> อ่ะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูได้ตามนี้นะครับ อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin ของผู้หญิงนะครับ skin ตัวละครผู้หญิงเนาะ ด้านล่างนี้รู้สึกว่าจะมีในเซิร์ฟไทยนะ ลองดูได้นะครับ ตัวไหนที่ไม่มีตัวไหนที่มีเข้ามาแล้วในไทยเนาะ เซิร์ฟจีนเนี่ยจะเป็นเซิร์ฟที่อัปเดตก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในเซิร์ฟนานาชาติหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับ เซิร์ฟจีนจะต้องได้อัปเดตก่อนเสมอนะครับ มันไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่นะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะก็ดูได้ ตามประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ดูแบบคร่าวๆก่อนละกันนะ <laughs> อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะครับ ชุดแต่งก็ไม่โหลดนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่เน็ตผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ อาจจะเพราะว่าเอ่ออยู่ไกลด้วยแหละนะ อยู่ คนละประเทศกันเลย สัตว์เลี้ยง เอาไม่ใช่สัตว์เลี้ยง <laughs> สัตว์ขี่ <laughs> สัตว์ขี่นะครับ ดูแบบ เอ่อ ล่าสุดที่ผมเห็นในเซิร์ฟไทยก็จะมีเจ้าตัวนี้นะ เป็นพัดอะ เป็นรูปพัดเนาะ นี่ไม่โหลดอีกอะ แล้วก็ โอ้โห มีเข้ามาเพิ่มอีก ห้าตัวเลยนะ หรือเปล่า <laughs> อันนี้ โอ้ อะไรเอ่ย ระบบอะไรนี่ ซื้ออาวุธเหรอ วิธีใส่ skin อาวุธ skin อาวุธคืออะไรเอ่ย เราสามารถที่จะพกอาวุธไปได้ในโหมดผจญภัยหรือเปล่านะครับ อันนี้น่ารอติดตามนะ อ๋อ อ๋อ รู้ละ ไม่ใช่ ไม่ใช่ skin อาวุธก็คือ เป็นเหมือนกับ skin ของอาวุธปืนอ่ะ อืม ก็ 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 skin <laughs> ก็ปืนมันจะเปลี่ยนรูปแบบไปเนาะ อืม อ่ะฮะ โอ้โห ระบบใหม่ อันนี้คือระบบใหม่นะ skin อาวุธนะครับ ระบบอาวุธ ไม่ใช่ skin นะ มันเขียนว่าระบบอาวุธนะครับตัวนี้ อ่า อันนี้สเปรย์นะครับ โอ้ มีเยอะมาก สเปรย์ ของไทยมี ล่าสุดเห็นอัพเข้ามาเพิ่มแล้วใช่ไหม เนี่ย แต่ก่อนจะมีอันนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็อัพเข้ามาอีกสี่อัน นี่ สี่อย่างนี้ อันนี้ของเซิร์ฟจีนนะ อัพเข้ามาเยอะมากนะครับ อันนี้รูป อ่า โอเค นี่เป็นตัวละครนะ ตัวละครก็มีเท่าเดิมนะ สำหรับเซิร์ฟจีนนะ เหมือนเซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้ระบบกาชา กาชา ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้คือ อ๋อ เติมเงิน อันนี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับ ของต่างๆนะ เป็นไอเทมต่างๆนะครับ มีบัตร อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะ นี่ตัวนี้เป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่ะ ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกันเนาะสำหรับเซิร์ฟจีน เดี๋ยวจะพามาดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีไอเทม มีอาวุธ มีอุปกรณ์อะไรที่อัพเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ในเซิร์ฟไทยก็อาจจะยังไม่มีนะครับ แต่เซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะได้เห็นก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ต่อไปนี้ก็อาจจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะเว้นไม่นานเหมือน ที่ผ่านๆมาเนาะ ที่ผ่านมาก็ประมาณเดือนสองเดือนก่อน ก็อาจจะเว้นไว้นานหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ